แต่แม่ๆ <coughs> ทุกคนที่ ซื้อตรงเนี้ย ไม่มีใครพูดอะไรเยอะเลยแล้วก็ พร้อมที่จะ จ่าย ให้เรียบร้อย พร้อมที่จะจ่ายให้เรียบร้อยเลยทุกคนไม่ได้ ห่วง อะไรไม่ได้ห่วงว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย มันเป็นความรู้สึกที่ บรรยายไม่ถูก คือแม่ๆแต่ละคนไม่ได้ห่วงว่า จะได้ไหมจะกี่ปีกี่เดือน จะยุ่งยากไหมจะอะไรไม่ได้มีคำนั้นเลยแล้วรู้สึกว่า พร้อมที่จะจ่ายเลย น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย สนใจที่คุณเน่งเขาจะติดต่อใครได้บ้างคะตอนนี้ ติดต่อไปที่แอดมินก็ได้ค่ะนะคุยกับแอดมินแล้วก็แอดมินจะส่งไลน์มาให้กับป้านะคะตอนนี้เหลือล็อก ที่8ล็อกที่8นะคะ <laughs> คุณสุวรรณา ขอกันนั่งอึดอัดจักหน่อยเนี่ยเนาะสร้างว่า เจี๊ยบโอบนิธิน้ำนิ่งคุณจันยาคือวันนี้ป้าเอาจริงๆก็คือ ลุ้นทั้งวันแหละทุกคนลุ้นทั้งวันแหละ มัน เพิ่งมากินข้าวเที่ยง คุณเดือนเพ็ญขอบคุณค่ะนะคะ มันเหลือเชื่อในหลายๆอย่างเหลือเชื่อ คือจะบอกว่า ความดีใจความปลื้ม มันเยอะมาก <laughs> แล้วมันเยอะมากป้ากินข้าวหรือยังป้า ไปกินแกงหน่อไม้มาแล้วค่ะทุกคน แล้ว แม่แม่ทุกคนแม่แม่ทุกคนที่ คือพร้อมที่จะ โอนเลยคือไม่ได้ถามอะไรมากมายเลย ไม่ได้พูดอะไรเยอะอะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเป็นความประทับใจที่หลายๆคนถ้าไม่ใช่ป้านี่ก็จะแบบว่า ก็จะอ่านความรู้สึกได้ยากมากไหมนะ คือป้าวันนี้น่ะ มันจุกน้ำตาไหลหลายรอบเลย <laughs> <coughs> ยุงบินเข้าคอหรือเปล่า นะน้ำตาไหลหลายรอบมันเป็น บางทีมันเหมือนกับว่ามันดูเงียบๆดูเหมือนเงียบๆดูเหมือน เอ๊ะจะยังไง แต่วันนี้มันเป็นอะไรที่ เมื่อคืนเนี่ยวันพระนะวันพระก็สวดมนต์บอกกับปู่ว่า ปู่จะออกแนวทางไหนจะอะไรยังไง คือมันมีความคิดที่จะแบบว่า มันจะเป็นแนวทางไหนที่จะคงอยู่ไว้อะไรไว้ประมาณนี้นะทุกคน แต่วันนี้ มันเหมือน ปาฏิหาริย์เหมือนอะไรแบบว่าเหมือนแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่สิเว้าจังใดพี่น้องคือมัน เหลือ <coughs> ล็อกที่8ล็อกที่8 <coughs> ยุงบินเข้าคอพี่ยูโรปิดท้ายนะคะปิดท้าย <coughs> ไลฟ์ <coughs> ไลฟ์อ้าว <coughs> มันบินเข้าตรงคอแล้วเป็นเสียงแหบๆเลย นะ บรรยายไม่ถูกเหมือนกัน <coughs> ยุงบินเข้าหลอดลมเลยอ้าปากเอาพอดีแมงหรือเปล่าแมงอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรดีใจอยู่ <laughs> ดีใจอยู่ ล็อกเท่าไหร่คะคุณนภัสสร ล็อกละ200,000ค่ะหนึ่งงานประมาณหนึ่งงานเพราะว่าเราจะเผื่อต้องมีโซนที่แบบต้องแวะไปทำถนนด้วยนะทำถนนผ่าตรงกลางด้วย ผ่าตรงกลาง นะก็จะมีประมาณนะ ไม่ถึงหนึ่งงานแต่ก็นิดนึงเพราะว่า มันจะเป็นเหมือนกับว่า ถนนตัดผ่านเราจะต้องกินนิดหน่อยนะต้องกินนิดหน่อย กินถนนกินพื้นที่นิดหน่อย แต่แม่ <coughs> ทุกคนที่ ซื้อตรงเนี้ย ไม่มีใครพูดอะไรเยอะเลยแล้วก็ พร้อมที่จะ จ่าย ให้เรียบร้อย พร้อมที่จ่ายให้เรียบร้อยเลยทุกคนไม่ได้ ห่วง อะไรไม่ได้ห่วงว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย มันเป็นความรู้สึกที่ บรรยายไม่ถูก คือแม่แต่ละคนไม่ได้ห่วงว่า จะได้ไหมจะกี่ปีกี่เดือน จะยุ่งยากไหมจะอะไรไม่ได้มีคำนั้นเลยแล้วรู้สึกว่า พร้อมที่จะจ่ายเลย ไม่ได้ เป็นอะไรที่ป้าเรียกว่าปาฏิหาริย์เลยวันนี้ ส่วนหลายคนห่วงว่า ล็อกที่เราทำเนี่ยมันเกิน9เกินอะไรไปใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย <coughs> เรายังไม่ได้ทำแบบล็อกแบบที่ต้องมาวัดเป็นนั่นนะเราเขียนตรงเนี้ยตามภาพให้ดู เราเขียนตามภาพให้ดูแล้วก็มี แม่ FC เนี่ยนะคะบางคนซื้อ2บางคนก็2ล็อก บางคนซื้อ2ล็อกนะทุกคน มันก็จะเป็นล็อกเดียวก็คือคนเดียวซื้อ2ล็อกก็คือรวมเลยก็คือรวมกันไปนับรวมกันไปแต่คนเป็นห่วงว่ามันยังไม่ถึง5ปีอะไรพวกนี้นะคะคือเรายังไม่ได้ไปแบ่งไปอะไรก็คือ นั่นแหละนะ2-3 ปี4 ปี5 ปี นะเพียงแต่ว่าการซื้อเสร็จปั๊บก็จะมีการ ใช้ชื่อร่วม กันใน ใบโฉนดนะคะทุกคนพอถึงเวลาพอถึงอันเนี้ยค่อยไป โอนไปแบ่งอะไรไปโอนนะคะไปโอนแล้วก็แยกอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราจะจัด ให้ดูคร่าวๆอยู่ว่าตรงนี้ อะไรของใครยังไงนะคะ หลายคนก็เป็นห่วงมา